สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป สอง โรงเรียนอนุบาลเจริญศิลป์ทุกๆคนนะครับ วันนี้คุณครูตองครับ คุณครูนราธิป พงศ์สิทธิศักดิ์นี่เห็นแล้ว วันนี้คุณครูมาสอนรายวิชาประวัติศาสตร์ครับ หัวข้ออะไรไปดูกันเลย อ้าว บัง เดี๋ยวเดี๋ยวขอขออนุญาตย่อย่อหน้าตัวเองนะครับ ใส่หน้าตัวเองออกหน้าตัวเองใหญ่เกินไป เท่านี้พอนะ นี่ครับ หัวข้อเรื่องคำบอกช่วงเวลาครับนักเรียนจำได้ไหม เรื่องนี้ คุณครูเคยสอนในห้องเรียนแล้วทีหนึ่งนะครับ แต่วันนี้คุณครูจะมาย้ำอีกรอบ มาย้ำอีกรอบนะครับ เรื่องคำบอกช่วงเวลาไปเลยนะครับ นะ การบอกช่วงเวลาครับนักเรียนเอาฝั่งนี้ก็ฮึบ การบอกช่วงเวลานะครับ จะมีข้างล่างครับ อดีต ปัจจุบัน และอนาคตอ่าเวลาจะมีสามช่วง มีอดีต มีปัจจุบัน และมีอนาคตเราอยู่ตรงกลางครับ สีเหลืองๆเราอยู่ปัจจุบัน ย้อนกลับไปครับ ไปดูอดีตก่อน ในอดีตคำบอกเวลาในอดีต ตัวอย่างเช่นที่คุณครูคุณครูให้มาเช่น เมื่อวานนี้เดือนที่แล้วปีก่อน สัปดาห์ก่อน เมื่อก่อน ช่วงก่อน คราวก่อน สังเกตครับ มันจะมักมีคำว่าก่อน ก่อน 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 ก็คือก่อนหน้านี้หรือก่อนที่จะถึงปัจจุบันนั่นเอง นะครับ เมื่อวาน ก็คือเป็นอดีต เดือนที่แล้วเป็นอดีตครับ ปีที่แล้ว สัปดาห์ที่แล้วหรือสัปดาห์ก่อนเมื่อก่อน ช่วงก่อน คราวก่อนนะอันนี้คืออดีต ดูปัจจุบันครับ ปัจจุบันสังเกต ปัจจุบันมักจะลงท้ายด้วยคำว่า นี้ นออีนีไม่โท นี้ คำว่านี้ครับ วันนี้ เดือนนี้ ปีนี้ สัปดาห์นี้ เดี๋ยวนี้ ช่วงนี้ คราวนี้ ตัวอย่างเช่น ตัวอย่าง เด็กชายโปรแกรมเมอร์ครับ คุณแม่บอกว่าโปรแกรมเมอร์ ไปกวาดบ้านเดี๋ยวนี้ แปลว่าโปรแกรมเมอร์ต้องกวาด เดี๋ยวนี้ตอนนี้หรือกวาดวันพรุ่งนี้ครับ กวาดวันไหน กวาดวันนี้หรือกวาดวันพรุ่งนี้ บอกว่าให้กวาดเดี๋ยวนี้ ครับ แปลว่าต้องกวาดโปรแกรมเมอร์ต้องรีบวิ่งไปหยิบไม้กวาดมาทันทีถ้าโปรแกรมเมอร์ไม่ไปกวาดตอนนี้แม่โปรแกรมเมอร์อาจไปหยิบไม้กวาดแล้วแบบเคาะหัวโปรแกรมเมอร์แทน ตัวอย่างนะครับ อันนี้ครูยกตัวอย่างเฉยๆสมมุติสมมุติสรุปนะครับ ปัจจุบันจะมีคำว่านี้ เป็นส่วนใหญ่ วันนี้เดือนนี้ปีนี้เดี๋ยวนี้สัปดาห์นี้ช่วงนี้คราวนี้นะครับ ส่วนอนาคต อนาคตส่วนมากจะ ลงท้ายด้วยคำว่าหน้า เช่น เดือนหน้า ปีหน้า สัปดาห์หน้า วันหน้า คราวหน้า ช่วงหน้า ส่วนมากจะเป็นลงท้ายด้วยคำว่าหน้านะครับ จะเป็นอนาคต แต่มีคำหนึ่งที่ไม่ลงท้ายด้วยคำว่าหน้า คือคำว่าพรุ่งนี้ เพราะคำว่าพรุ่งนี้มันใกล้เคียงกับวันนี้ มันถัดไปแค่วันเดียวนะครับ มันก็เลยใช้ไม่ค่อยต่างกัน อันนี้เป็นเรื่องของหลักภาษา เดี๋ยวเด็กๆโตขึ้น เด็กๆจะได้เรียนเรื่องนี้เพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็คือ จำนิดนึงนะ เรื่องการบอกช่วงเวลาที่ผ่านไปแล้วดำเนินอยู่หรืออนาคตที่ยังไม่ถึงนั่นเอง ไปดูตัวอย่างครับ ตัวอย่างคำบอกช่วงเวลา ครูอยู่ อ่า คุณครูอยู่นี่ดีกว่า คุณครูเป็นตรงนี้ อ่า ตัวอย่างคำบอกช่วงเวลาบอกว่าฉันชื่อดารา เมื่อก่อนบ้านของฉันอยู่ริมน้ำ หลายปีที่ผ่านมาน้ำท่วมบ้านฉันอย่างหนัก ปีนี้ครอบครัวของฉันจึงย้ายบ้านใหม่ ไปดูคำบอกช่วงเวลาในข้อความนี้ครับ นี่ครับ คำบอกช่วงเวลาคือเมื่อก่อนครับ เมื่อก่อนบอกเรื่องราวในอดีต แปลว่าผ่านมาแล้ว อาจจะหลายปีหลายเดือน หลายสัปดาห์ ไม่บอกครับ ไม่รู้ตอนไหน บอกแค่ว่า รู้แค่ว่ามันเกิดขึ้นในอดีต ส่วนคำบอกช่วงเวลาอีกอย่างหนึ่งคือคำว่า ปีนี้ครับ ปีนี้บอกถึงปัจจุบัน แต่อาจไม่ได้เกิดขึ้นวันนี้นะครับ ไม่ได้เกิดขึ้นสัปดาห์นี้ ไม่ได้เกิดขึ้นเดือนนี้ แต่เกิดในปีนี้นี่แหละนะครับ นี่ตัวอย่างคำบอกช่วงเวลา ไปดูครับ มีอะไรอีก คุณครูบอกว่า ผมชื่อวิชา ปีที่แล้ว ผมเล่นฟุตบอล ปีนี้ผมเล่นฟุตบอลเก่งขึ้น ปีหน้าผมจะลงสมัครแข่งขันฟุตบอลของกีฬาสี มีคำบอกช่วงเวลาถึง สาม อย่าง ไปดูครับ อย่างแรก ปีที่แล้วบอกช่วงเวลาในอดีตครับ ปีนี้บอกเรื่องราวในปัจจุบันว่าเล่นเก่งขึ้น และคำบอกช่วงเวลาอีกอย่างหนึ่งคือคำว่า ปีหน้าครับ ปีหน้าบอกเรื่องราวในอนาคต เกิดขึ้นหรือยังครับ ยัง ยัง ปีหน้าวิชาจะลงสมัครแข่งขันฟุตบอลกีฬาสีนะครับ น่า นี่คือคำบอกช่วงเวลา อีกหนึ่งตัวอย่างครับ อีกหนึ่งตัวอย่าง บอกว่าฉันชื่อสุดา เป็นไหม เป็นไหม ฉันชื่อครูตองอ่าฉันชื่อครูตองเมื่อวานเป็นวันเกิดของฉันวันนี้แม่พาฉันไปทำบุญที่วัดพรุ่งนี้ฉันก็จะไปเยี่ยมคุณตาที่ต่างจังหวัดมีคำบอกเวลาสามอย่างสามข้อนะครับเมื่อวาน เมื่อวานเป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคตครับตอบ อดีตปัจจุบันหรืออนาคตเมื่อวานเป็น อดีต วันนี้ล่ะครับวันนี้เป็น ปัจจุบันส่วนพรุ่งนี้เป็น อนาคตนั่นเองอ่านี่ครับเฉลยคำบอกเวลา วันนี้นะครับฮะ มีอีกอันหนึ่งเหรอมีอีกเอ้าผมชื่อมานะ เดือนก่อนผมไปเที่ยวทะเลกับครอบครัวเดือนนี้ผมวางแผนไปเที่ยวน้ำตกในวันหยุดมีคำบอกเวลาสองอย่างคือเดือนก่อน อดีตปัจจุบันอนาคตคิดนะเดือนก่อนเป็น เป็นอะไรครับเป็นเป็นเป็น อดีตส่วนโอ้ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษ เดือนก่อนเป็นอดีตส่วนเดือนนี้เป็น ปัจจุบันนั่นเองอ่าเดือนก่อนเป็นอดีตเดือนนี้เป็นปัจจุบัน นะครับอ้าวไปดูแบบฝึกหัดครับวันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดให้ทำ บอกว่าอ่านประโยคที่กำหนดให้แล้วบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคตทำเหมือนคุณคุณครูนะเขียนแล้วก็อธิบายเหมือนคุณครูว่าบอกเรื่องราวไหนๆอันนี้ตัวอย่างนะครับดูแบบฝึกหัดครับไปเลย ห้าอ่าสี่ข้อสี่ข้อนะครับข้อที่หนึ่ง คำไหนที่เป็นคำที่บอกช่วงเวลาเด็กๆต้องขีดเส้นใต้นะครับวงเขาแล้วก็บอกว่าเป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคตต้องทำสองอย่าง ต้องบอกว่าคำไหนเป็นคำบอกช่วงเวลาและอีกอย่างหนึ่งคือบอกว่าเวลานั้นเป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคต ตัวอย่าง ข้อแรกวันนี้ดวงพรไปเที่ยวสวนสัตว์กับครอบครัว ข้อที่หนึ่งคำบอกช่วงเวลาคืออะไรครับติ๊กตอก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  หมดเวลา คำบอกช่วงเวลาคือคำว่า วันนี้ ส่วนวันนี้เป็นอดีตหรือปัจจุบันหรืออนาคตให้นักเรียนไปทำเองไปตอบเองนะครับมีทั้งหมดสี่ข้อวันนี้ ก่อนจากกันเอาหน้าใหญ่ๆหน่อย วันนี้คุณครูตองพบนักเรียนเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คาบหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย